ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ระวัง สินเชื่อหลอก บอกเป็นธนาคารชื่อดัง ระวังช่องปลอมบนแพลตฟอร์ม TikTok อ้างเป็นธนาคารกสิกรไทย โฆษณาเชิญชวนให้เข้าโครงการปล่อยสินเชื่อ ไม่เช็คบูโร สามารถยกเลิกแบล็คลิสต์ ไม่ใช้คนค้ำ พร้อมให้ลงทะเบียนฟรี สมัครฟรี ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี ขอเตือนว่า ทางธนาคารกสิกรไทย ไม่มีโครงการดังกล่าวข้างต้น ทั้งนี้ลูกค้าสามารถติดตามข้อมูลผลิตภัณฑ์ บริการแคมเปญต่างๆ ได้จากช่องทาง Official ของธนาคารเท่านั้น ซึ่งช่องทางจริงของ KBank บน TikTok สามารถสังเกตได้ดังนี้ หนึ่ง ชื่อบัญชีทางการ KBank Live สอง มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหลังชื่อ แอท เคแบงค์ ไลฟ์ สาม มีผู้ติดตาม หนึ่งจุดสอง ล้าน ข้อมูลในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากถูกหลอกลวงให้โอนเงิน หรือต้องการปรึกษาปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ หรือติดตามคดี สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนศูนย์ เอ โอ ซี โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากตำรวจสอบสวนกลาง